ก็เข้ามาก็กลัวๆนะครับ ตรงนี้ มาเจอห้องมหัศจรรย์แล้วครับ มาเจอแล้วครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงริมบันไดนะครับ เป็นห้องมหัศจรรย์นะเขาไม่มีป้ายบอกนะครับเนาะ แต่ละคนก็กลัวกันนะครับเนาะ เข้าไปดูนะครับ เข้าไปนะครับ อันนี้คือห้องมหัศจรรย์ อุ้ย เข้าไปได้ไหม เอาละครับ ไปได้ไหม เอ้ย ติดครับ นะครับ ห้องมหัศจรรย์นะครับ ตรงนี้ครับ ไปไม่ได้ครับ แล้วตรงไหนครับ ตรงนี้ได้ละ เอามันไปไม่ได้เลย มันงงนะครับ งงอยู่ต้นหาห้องมหัศจรรย์นะครับ ชั้นสองบอกมีห้องมหัศจรรย์อยู่นะครับ แต่ก็ยังหาไม่เจอครับ อันนี้จะเข้าไปก็ไปติดตรงนั้นนะครับ มันอยู่ตรงไหนครับ ห้องนี้ ไม่ใช่ครับ มันอยู่ตรงไหนครับ ชั้นสอง แต่ละห้องนะครับ งงครับ ชั้นสองห้องมหัศจรรย์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ห้องนี้เหรอ ห้องนั้นเข้าได้ไหมครับ มันมีห้องมหัศจรรย์อยู่ห้องชั้นสองนี่ไปหากันไม่เจอ
ห้องอะไรนะคะ
เออนี่ตันเหมือนกัน ผมว่าชั้นสองนี่หาไม่เจอมันอยู่ตรงไหน
ห้องมหัศจรรย์ใช่ไหม
ตรงไหนมันตันไปหมดตรงนั้นเลยค่อยๆคำไปมันก็ไปไม่ได้ครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ประตูก็กลไหมประตูกล
กลทั้งนั้นเลยครับ มันกลเลย เขาบอกชั้นสองหากันไม่เคยเจอนะ เดี๋ยวไม่รู้ ไอ้ตรงนั้นหลอกหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้ไหม ไปได้ไหม เอ้ย ติดอีก
ติดใช่ไหม
ติดครับผม
ให้ลองดู
มันไม่ได้ครับ ข้างบนมันมีร่องมาแล้วอันหนึ่งนะ อย่างกับใช่ แต่ไม่ใช่ ก็ไปติดตรงนั้นเหมือนกัน มันอยู่ตรงไหนชั้นสอง ชั้นสองเหรอ
เนี่ยเหรอหรือเปล่า
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม แต่ละห้องครับ ลงมาก็เวียนหัวไปหมดแล้วครับ มันอยู่ตรงไหน ชั้นสองห้องมหัศจรรย์ หาไม่เจอนะครับ
ท่านใดที่จะขึ้นชมชั้น2ชั้น3มารับบัตรคิวได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ รับแล้วขึ้นได้เลยค่ะ ชั้น2จะมีห้องมหัศจรรย์นะคะ ขึ้นบันไดไปแล้วเลี้ยวขวาเดินตรงสุดทางเดินได้เลยค่ะ ทางขึ้นชั้น3นะคะ เจอพรมสีแดงแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ
อ๋อ หัวจะมาแตกกับ มันอยู่ตรงไหนห้องมหัศจรรย์เจอไหมครับ
ตรงนี้ค่ะ
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วค่ะ เป็นพระพุทธรูป
เหรอครับเข้าไปลึกไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ
เข้าร่องนี้เหรอ
เดินไปเลยค่ะเดินไปเลย
มันไป
ซ้ายมือเลยค่ะนี่แหละห้องนี้แหละค่ะมหัศจรรย์
เป็นนี่ครับนะ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไปหรือยังคะห้องนี้
ยังครับยัง อ๋อห้องนี้นะครับโอเคทั้งนี้คือห้องมหัศจรรย์ของชั้น2นะครับที่เราหากันครับเนาะ ครับห้องนี้สวยครับห้องนี้ เดี๋ยวขวา โอเคครับอันนี้โอ้โหภาพสะท้อนแสงมากกับห้องนี้ครับ นี่คือห้องมหัศจรรย์นะครับที่ตามหากันนะครับพ่อ
ดูอีกก่อนดูให้ทั่วเลย
ครับผม
เมื่อกี้มาถึงตรงนี้มีตรงไหนอีก
มีตรงไหนครับ
นี่ไงคุณยายเดินออกมาได้อยู่
ได้ก็ต้องค่อยๆคำไปผมก็ไปชนเขาแตกอะแต่พอเรานะแตกอะกระจกคงหนา
เขาก็อยู่แค่นี้เอง
ถ้าชนนี่เราแตกนะกระจกหนามาก
นี่ไงเขาก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
นั่น
ก็มีแค่
ตรงนั้นไปไม่ได้นะครับเขียนกระจกนี่นะครับนะ
อ๋อนี่มองได้อีกค่ะมองได้อีก
มอง อ๋อเมื่อกี้ไปไม่ได้มาข้างนี้นะครับ
ไม่ได้มาทางนี้
อ๋อทะลุ
ก็แสดงว่ามันเดินทะลุหากันได้
อ๋อห้องนี้แหละคือห้องมหัศจรรย์
เดินทะลุหากันได้
ครับห้องนี้คือห้องมหัศจรรย์นะครับผม ที่ทะลุหากันได้หลายๆห้องครับตรงนี้นะครับ ห้องมหัศจรรย์นะครับห้องนี้นะครับผม สวยงามมากครับตรงนี้ครับ โอ้โหครับใช้ได้เลยห้องนี้ครับ <laughs> เยี่ยมครับ ก็ตามหาห้องมหัศจรรย์ตรงนี้นะครับผม